เก้าสุภัสราโพสต์แซบใส่ชุดเซ็กซี่เกรทวรินทร์เข้ามาคอมเมนต์ออกอาการหวง ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆสำหรับสาวเก้าสุภัสราที่ช่วงนี้ มาพร้อมกับความเซ็กซี่ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่อยู่ในโหมดสาวโสด และแต่ละครั้งก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ สวยจนใครก็ต้องกดไลค์ให้ อย่างล่าสุดเก้าสุภัสราได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม @supassara_sp เรียกว่าแซ่บทุกช็อตจริงๆ กับชุดไปเที่ยวของเก้าที่ใส่เดรสสายเดี่ยวแหวกอกเบาๆแถมโชว์ด้านหลังยิ่ง inner ของเก้าเวลาโพสท่าคือยกให้เลยเพราะเซ็กซี่มากจนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยแซ่บของสาวเก้าและทางด้านของหนุ่มคู่จิ้นเกรทวรินทร์ที่เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันแต่สั้นๆว่าเบาแบบนี้ก็แปลว่าหวงหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งเก้าสุภัสราก็ได้คอมเมนต์กลับด้วยว่า @great_ดาร10อย่ามาทำเป็นหวงนะทำเอาแฟนๆที่เชียร์คู่นี้จิ้นกันใหญ่เลยจ้าถึงก็บอกว่าไปต่อไม่เป็นเลยไม่เห็นหนุ่มเกรทเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ขอขอบคุณภาพเก้าสุภัสราเกรทวรินทร์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ